ท่าน มาจากทางนี้เหรอท่านมุนี
เห็นผู้หญิงวิ่งมาทางนี้หรือเปล่ามุนีอืม
อืม
ไม่เห็น
อ่ะ
อืมทำไมอ่ะ
อ่ะ เออ
นางเป็นแม่มด
อ่ะ
เมื่อคืนนางให้เราดื่มเหล้าและทำให้เราหมดสติ
พอเช้ามาเราก็นั่งขโมยทรัพย์สินเราไป
โดยไร้เหตุผลเหรอ
ท่านมุนี เรา พานางไปวารัณสี เพื่อเสพสมเนี่ย
อืม
นางช่วยลดทอนภาระของเจ้า เจ้ายังจะเอาภาระจากนางอีกเหรอ
ความสวยของนางปล้นเราไม่งั้นคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้แน่
สวยจริงๆนางสวยมาก
และตอนนี้นางยังคงปล้นเจ้าอยู่
อ่ะ
ฮะ
อ่ะอืม
นางเคยปล้นเจ้ามาแล้วในอดีต และยังปล้นเจ้าในปัจจุบันด้วย บอกข้าหน่อยสิ เจ้าคิดว่ายังไง นางห่วงเรื่องของเจ้ามากเท่าที่ เจ้าห่วงเรื่องของนางหรือเปล่าล่ะ
นางจะห่วงพวกเราทำไม
แล้วเจ้าจะห่วงนางทำไม นางปล้นเจ้า นั่นเป็นเรื่องอดีต เจ้าจับนางและลงโทษนาง นั่นเป็นเรื่องอนาคต แต่ว่าปัจจุบัน กำลังอยู่กับพวกเจ้าแล้วในตอนนี้ เจ้ากำลังแบกภาระจากอดีต และพยายามจะเปลี่ยนอนาคตที่ ไม่อาจคาดเดาได้ เจ้ากำลังสูญเสียปัจจุบันไปนะ
อืมมันก็จริง แล้วถ้าเราอยู่กับปัจจุบันล่ะ
เจ้าก็เจอค้นพบตัวเอง ถ้ามีคนที่ อยากข้ามไปอีกฟากของแม่น้ำ เขาจะต้องทำยังไง
ถ้าน้ำไม่ลึกเกินไป ก็เดินลุยไปได้ แต่หากน้ำลึก ก็ต้องพายเรือข้ามไป หรือว่า ว่ายน้ำข้ามไป
แล้วถ้าเขา ไม่อยากเดินไปล่ะ ถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายน้ำ ถ้าเขา ไม่พร้อมจะพายเรือ ถ้าเขา เอาแต่สวดขอพระเจ้า ให้อีกฟากของแม่น้ำ เข้ามาหาเขาเองล่ะ
เราจะเรียกเขาว่าคนโง่ โง่ที่สุด
มันก็เหมือนกับ ถ้าเขาควบคุมภาพมายาและความเขลาด้วยการใช้สติปัญญา เขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไถ่บาปอย่างนั้นหรือ ถ้าเขาทำพิธีบูชาถวายเครื่องเซ่นหรืออดอาหาร หรือทำพิธีอื่นๆ เขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไป
อืม ข้าอ่านคัมภีร์มามากมาย ฟังเทศนามาหลายครั้ง แต่ไม่มีใครอธิบายเรื่องความจริงของชีวิต ได้ง่ายดายเช่นที่เจ้าทำ ไม่มีใครอธิบายได้ เจ้าจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องแล้ว เจ้าช่างมีเมตตา โอ้พุทธะ ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।